Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว EVER Podcast ทุกท่าน ผมชื่อเนกำธรสว่างวรรณรัตน์วันนี้ผมมีหัวข้อดีๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆครับ ชื่อหัวข้อที่ว่าเรียนรู้อย่างไรให้จำติดหัวได้นานๆ ก่อนอื่นครับเพื่อนๆ เราต้องลบความคิดที่ว่าการอ่านหนังสือแบบเร็วๆ จะทำให้เราอ่านหนังสือไม่ติดหัว หรือไม่สามารถจำได้นั่นเองเพราะอะไรครับเพื่อนๆ เราลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราตั้งเป้าหมายในการที่อยากจะอ่านหนังสือให้ได้ 1 ปี ได้ 12 เล่ม แสดงว่าเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 12 เดือน ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่า 1 เดือน เราจะอ่านให้ได้ 1 เล่ม แต่ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าวันนี้ครับเรามีทักษะในการอ่านหนังสือที่เร็วขึ้น เรามีทักษะในการจำให้ติดหัวได้นานขึ้น เราจะสามารถอ่านหนังสือใน 1 เดือนได้หลายเล่มมากขึ้นครับเพื่อนๆ คิดภาพง่ายๆเลยครับ ถ้าวันนี้นะครับเราอ่านได้เดือนละ 2 เล่ม ใน 1 ปีบัญชี เราจะอ่านได้ถึง 24 เล่มเลยครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้ครับมีเทคนิคดีๆอะไรบ้างที่จะทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้และจำติดหัวไปนานๆ เราไปฟังกันเลยครับ อันดับแรกครับ เราจะต้องอ่านหนังสือโดยการที่ใช้นิ้วหรือนิ้วหัวแม่มือเราหรือนิ้วไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆ ไล่ตามหนังสือครับ เพราะวันนี้ครับการอ่านหนังสือเราจะใช้ โซนประสาทอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือประสาททางด้านสายตาครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้ดีขึ้น ลองดูครับเทคนิคง่ายๆครับ เราใช้นิ้วเรานะครับ ไล่ตัวหนังสือไปทีละบรรทัดทีละบรรทัดนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้เร็วขึ้น เทคนิคที่2ครับ คือการที่เราเนี่ยจะไม่อ่านออกเสียง ตามคำครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะครับ เราเห็นตัวหนังสือเนาะเราอ่านตามคำครับ รู้วิธีการจำนานนาน การอ่านออกเสียงตามคำแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยอ่านช้าครับเพื่อนๆ เทคนิคเลยนะครับ ก็คืออ่านเป็นประโยคครับ การอ่านเป็นประโยคนะครับ จะทำให้เราอ่านได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ และเทคนิคที่3ครับ ก็คือ การมอง ภาพตัวหนังสือเป็นบล็อกๆครับ วันนี้นะครับ การมองภาพตัวหนังสือเป็นบล็อกๆนะครับ จะทำให้เราอ่านช้าครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองขยายรูม่านตาเราครับ หรือขยายกรอบเฟรมเราครับ ให้เราเนี่ยมองหนังสือเนี่ย เราลองหยิบหนังสือที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ ลองหยิบขึ้นมาครับเพื่อนๆ และให้เราเนี่ยมองเป็นบรรทัดไปเลยครับเพื่อนๆ ลองกวาดสายตาทั้งบรรทัดครับ ขยายเฟรมสายตาเราครับทั้งบรรทัด เป็นเคล็ดลับที่ง่ายมากๆครับ เพราะการขยายเฟรมม่านตาเรากว้างขึ้นนะครับ จะทำให้เราเห็นตัวหนังสือก่อนหน้าครับ และจะทำให้เราอ่านเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายครับเพื่อนๆ เทคนิคการจำเป็นภาพครับ เพื่อนๆครับ เทคนิคนี้นะครับ จะทำให้เราจำเนื้อหาหรือจำสาระสำคัญได้ดีมากๆครับเพื่อนๆ การอ่านหนังสือ1พารากราฟหรือ1ย่อหน้านะครับ เพื่อนๆลองตั้งสมาธิดูครับ ลองคิดดูครับว่าย่อหน้านี้เขาจะสื่ออะไรกับเรา เขาจะบอกอะไรกับเรา จากนั้นครับ เปลี่ยนตัวหนังสือทั้งหมดเป็นภาพครับเพื่อนๆ เทคนิคนี้นะครับ ก็จะทำให้เราจำนานมากขึ้นนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ 4 เทคนิค ผมโคตรเชื่อมั่นเลยครับ ว่า 4 เทคนิคนี้จะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ผมทวนให้นะครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือการอ่านหนังสือและเอานิ้วไล่ไปตามตัวหนังสือ ข้อที่2ครับ ก็คือการไม่อ่านออกเสียงเป็นคำๆครับ และข้อที่3ครับ ก็คือการขยายมุมมองของเราเนี่ยให้มองเป็นเฟรมหรือมองทีละบรรทัด และข้อสุดท้ายครับ ก็คือการจำเป็นภาพนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ขยันเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็เอาเทคนิคไปปรับใช้นะครับ ผมเชื่อมั่นแน่ๆเลยว่าการเรียนรู้แบบนี้นะครับ จะทำให้เราจำติดหัวได้เป็นนานๆแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ